สวัสดีครับ วันนี้พามาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ ที่ดินปัจจุบันเป็นสวนยางพาราอายุ เจ็ด ปีนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสาม ไร่หนึ่งงาน หกสิบเก้า ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่ปัจจุบันก็เป็นสวนยางพาราทั้งแปลงนะครับ เต็มพื้นที่เลย ตัวที่ดินก็ติดกับถนนสาธารณะถึง สาม ด้านนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์ในโฉนดจะระบุเป็นทางสาธารณะถึง สาม ด้านนะครับ ด้านหน้าที่ดินก็ติดทางลาดยางกว้าง เก้าสิบสอง เมตรนะครับ ด้านข้างที่ดินก็เป็นทางสาธารณะเป็นทางดินนะครับ ยาวถึง สามร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับ ด้านหลังที่ดินก็เป็นทางสาธารณะเป็นทางดินนะครับ กว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ด้านหลังก็จะกว้างกว่าด้านหน้าที่ดินนะครับ ด้านนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ตัวที่ดินก็อยู่ไม่ห่างจากชุมชนนะครับ ใกล้ที่ดินเราก็มีบ้านของเพื่อนบ้าน มีสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านอยู่ข้างที่ดินเลย ที่ดินก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย สวยเลยนะครับ ติดถนนสาธารณะถึง สาม ด้าน ตัวที่ดินก็เข้าจากถนนสาย สามสี่สี่ บ้านบึงแกงเข้ามาเพียง หก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นทางลาดยางตลอดเส้นทางเลย เข้ามาจากถนนสี่เลนสาย สามสี่สี่ บ้านบึงแกงเพียง หก กิโลเมตร ก็ถึงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ตัวที่ดินไม่ห่างจากตลาดนัดวัดโรงเรียนด้วยนะครับ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นจากตลาดนัดวัดโรงเรียนเข้ามาที่ที่ดินแปลงนี้นะครับ ข้างที่ดินของเราก็มีสวนผลไม้ มีบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ในสวนผลไม้อยู่หลายหลังเลยนะครับ ไม่เปลี่ยวติดถนนลาดยางสาธารณะ เส้นหลักของหมู่บ้านเลยนะครับ ถนนดีแล้วก็ตัวที่ดินก็เหมาะกับการซื้อเก็บเก็งกำไรนะครับ หรือว่าซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานนะครับ แล้วก็ท่านใดจะซื้อแล้วพัฒนาเป็นสวนผลไม้ ผมก็มีทีมงานรับปลูกรับวางระบบรับดูแลให้ด้วยนะครับ ราคาก็คุยกันหน้างานได้เลยนะครับ สนใจซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน หรือว่าจะซื้อเก็บเก็งกำไร หรือจะซื้อเพื่อทำเป็นสวนผลไม้ เป็นบ้านสวนก็เหมาะนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ติดติดด้านหน้าติดทางลาดยางยาวถึง เก้าสิบสอง เมตรนะครับ ใกล้กันก็เป็นแปลงของเพื่อนบ้านที่กำลังพัฒนาเอายางพาราออกนะครับกำลังปลูกผลไม้ปลูกทุเรียน ปลูกผลไม้ นานาชนิดนะครับ ใกล้เคียงแปลงเราก็ กำลังพัฒนาเป็นสวนผลไม้ อันนี้ก็ทาง ลาดยางนะครับหน้าที่ดินของเรานะครับ ไม่ห่างจากชุมชนนะครับห่างจากชุมชนเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นตลาดนัดวัดโรงเรียนก็ ห่างจากที่ดินเราประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาเดิน ดูหน้าที่ดินนะครับที่ติดกับทาง ลาดยางนะครับ หน้าที่ดินติดทางลาดยางก็ กว้างเก้าสิบสองเมตรนะครับ ตัวที่ดินแปลงนี้ไม่ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิไม่มากนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากถนนสี่เลนสายสามสี่สี่บ้านบึงแกรงก็เพียงหกกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไม่ไกล ตลาดนัดวัดโรงเรียนก็หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ถือเป็นที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงเลยนะครับติดทางสาธารณะถึงสามด้าน ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับเจ้าของตั้งราคาไว้ที่ไร่ละ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคาก็ยังต่อรองได้นะครับ มาดูแล้วชื่นชอบก็พาต่อรองราคาตรงกับพี่เจ้าของเลยนะครับ ติดถนน ลาดยางสายหลักของหมู่บ้านนะครับ ยาวถึงเก้าสิบสองเมตร นะประมาณนี้นะครับ หน้าที่ดินก็ติดกับทางลาดยาง เก้าสิบสองเมตรด้านข้างติดทางดิน สามร้อยสี่สิบห้าเมตรด้านหลังติดทางดินหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ติดถนนถึงสามด้านเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ ปัจจุบันก็ปลูกยางพาราไว้เต็มพื้นที่นะครับ ยี่สิบสามไร่หนึ่งงานหกสิบเก้าตารางวาเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ที่ดิน ก็ไล่เลี่ยกับถนนลาดยางเลยนะครับไม่ต่ำกว่าถนนลาดยางนะครับ พื้นที่ไล่เลี่ยกับถนนลาดยางเลย จะซื้อแล้วพัฒนาเป็นสวนผลไม้หรือว่าจะซื้อไว้เอารายได้จากยางพารา ก็สวยนะครับแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดยี่สิบสามไร่หนึ่งงานหกสิบเก้าตารางวาเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ตัวดินก็จะเป็นดินลูกรังปนดินร่วนปนทรายนะครับ เหมาะนะครับที่จะพัฒนาเป็นสวนผลไม้หรือว่าจะ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็สวยนะครับที่ดินแปลงนี้ ยางก็เป็นยางพาราพันหกศูนย์ศูนย์เปลือกดำนะครับ ยางพาราหกศูนย์ศูนย์ก็ให้น้ำยางพารา ได้ดีเลยนะครับพันนี้ เดี๋ยวพาขับรถดูภายในสวนกันนะครับ ว่าบรรยากาศภายในสวนเป็นอย่างไรบ้าง ตัวปัจจุบันก็เป็น สวนยางพาราทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเต็มพื้นที่เลย ด้านข้างนี่ที่กำลังวิ่งก็เป็นทางสาธารณะนะครับ ยาว สามร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับ สวนยางพารา ทั้งหมดเลย ทั้งแปลงนะครับ ด้านหลังนี้ก็ติดทาง สาธารณะเหมือนกันนะครับ เป็นทางดิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ด้านหลังจะกว้างกว้างกว่าด้านหน้าที่ดินนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆในจังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรีและที่ดินทั่วประเทศนะครับ รบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ เราจะมีที่ดินสวยๆมาให้ท่านลงอย่างลงให้ท่านดูอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ